ปีหน้าปีหน้าถ้ามีก็น่าจะเยอะ
แล้วก็มด ใช่มดอะขยันเรียนจริง
โอ้ยกว่าจะทำวิจัยสามบทได้ผมนั่งเป็นอาทิตย์
ๆวิจัยอ่ะเหนื่อย
เช้ายันค่ำเช้ายันค่ำ
ไปแล้วค่ะโอเคกลับกินแล้ว ข้างบนนี่หิวจังเลย
ไปเลือกผักเยอะๆนะคะผักใบเขียว
ไอ้
ไม่
บล็อกโคลี่ ผักใบเขียวไอ้นี่ผักผักอะไรแมลงเพราะพี่ชอบกิน
เมื่อกี้บอกผักใบเขียวใช่ไหมพอไปถึงสั่งเนื้อเพียบเลย
โวยเล็งเลยค่ะ
ควยเล้งใช่
ไม่ต้องไม่สอบสอบตั้งนานเสียงเสียง
อยากเป็นเป็นครู จริงๆพี่ ผมอะตั้งแต่เล็กอะนะ
ไม่ได้ไม่ได้เป็นครูด้วยด้วยอาชีพนะเป็น
เล็กเล็กเลย
โอ้ยยิ้มอย่างนี้สุดมือ
ครูด้วยใจรักใช่ไหม
อยากเป็นครูอะตั้งแต่ เรียนปีหก
เอาว่าครูแท้ๆครูแท้ๆถลอกกันนะเนี่ยโอ้โหสาม
จำไม่ได้แล้วตอนนั้นคือ เล็กอะไรนะคณิตศาสตร์
ดีที่เวลาหนูล้มแก้ไข
ไม่ได้ พี่พี่
ก็บอกพี่เคว่าทำสนามใหม่ให้มันนิ่มๆ
น้องก็สอบสอบคณิตศาสตร์ น้องก็โอเคผมตั้งปณิธาน
มันเริ่มปูดอะค่ะ
โอเคในเมื่อ ใน
มันสนามนู้นนะฝั่งนู้นนะเนาะจะปูดเนาะสะดุดอะสะดุด
เออมัธยมผมชอบ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียน
หิวแล้วใช่ไหม
ชาบูไหม
ชาบูหมาล่าเหรอ
พรุ่งนี้ยังไม่เล่นเซิร์ฟอีกเนี่ยเขาไม่เล่นหรอก
น้องก็เลย
เจ๊ไปวิ่งตั้งแต่เจ๊อะ
เขาไปวิ่งบ่อย
ไม่
เออเขาไปทุกเช้าอยู่ ไม่ตื่นดี น้องก็เลยตั้งปณิธานว่าเรียนต่อ
แม่หนูยังไม่ตื่นเลยจ้ะ
นี่เหรอคะ
ตีห้าครึ่งหนูยังไม่ตื่นเลย
ตื่นมาพี่ก็จะกลับไปนอนต่อ
โอ้โหพอวิ่งเสร็จกลับไปนอนต่อ
ไม่ได้เลย
ร่างกายมัน alert แล้วไหมอะนะมันจะนอนไม่หลับแล้วนะ
เออมันตื่นแล้วอ่ะ
ไม่แต่บางคนก็ทำได้นะแม่
อืม
วิ่งเช้านี่ไม่ได้เลย
แต่พี่แก๊ปก็แต่แต่แต่พี่แก๊ปก็นอนได้นะไปวิ่งเช้าเช้าแล้วกลับไปนอน
เหนื่อยนั่นแหละ
แล้วแล้วแต่ว่าตื่นมากเลยนะก็ต้องตื่น
พอ แต่ว่าพอพอวิ่งเสร็จอะพอเหงื่อออกเหนื่อยๆแล้วกินเสร็จอะมันก็จะง่วงเองแต่เนาะสายๆหน่อยอะ สักเก้าโมงสิบโมงก็ได้นอนอีกตื่นหนึ่ง
แสดงว่าเราไม่สามารถไปวิ่งตอนเช้าแล้วเราไปไปทำงานได้เลยไม่ได้ เรา
เพราะเราจะง่วง
เราเราก็ต้องไปซื้อกาแฟมากินตกลงฉันฉันวิ่งไปเพื่ออะไร
เขากินกาแฟ
<laughs> ตกลงจะสุขภาพดีหรือไม่ดีเนี่ย
ไม่ใช่หวานร้อยหวานน้อยนะหวานร้อย
หวานลอย
หวานลอยหวานเต็มที่เลย
หนูวิ่งตอนเช้าแล้วหนูปวดหัวตลอด
ทำไมอ่ะ
เหมือนมันไม่ได้กินอะไรเข้าไปก่อนแล้วมันแบบ
ไม่เวลาใหม่ไปวิ่งใหม่ต้องกินกล้วยน้ำว้าก่อน
พลังงานตก
ไม่กินกล้วยน้ำว้าน่ะดีที่สุดเลยกล้วยน้ำว้าเขียวๆอ่ะ
เขียวด้วยเหรอคะ
ใช่เพราะว่าน้ำตาลจะได้ไม่เยอะไง
แล้วมันหวานใช่ไหมคะแม่
มันจะออกฝาดนิดหน่อยมันจะเหนียวเหนียวอ่ะเพราะว่ามันมันไม่ได้สุกสุกสุกน้ำตาลเยอะ
ไม่ต้องซื้อเขาแบ่งให้แม่กิน แล้วเด็กโตเนาะ
ตอนนี้มันเหนียวเหนียว
ตอนเด็กๆอ่ะหมดอะไรให้กินหมดอ่ะส่งผักผักฟักฟัก
เมื่อก่อน พูดอะนะเขาพูดนะไม่เอาไม่เอาไส้มันไงกล้วยอะไส้มันจะเหนียว
ตอนเด็กๆอ่ะกินทุกอย่างเลยใบตำลึงตำลึงฟักทองพอโตขึ้นอ่ะไม่แตะผักสักนิด
อืมกล้วยน้ำว้า
นี่ผมกี่ทุ่มแล้วนี่
เขี่ยหมดต้นหอมนานแล้ว
นี่
นั่นเด็กๆตำลึงบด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 
ทุกอย่างตับมั่งอะไรมั่ง
เดี๋ยวนี้เขามี
ทุกวันนี้เขารู้จักเลือกอะค่ะแบบเออแต่ร้านไหนอะถ้าบดมาไม่อร่อยพี่
เดี๋ยวนี้เขามีเครื่องบดใช่ไหม ไม่แล้วแล้วเดี๋ยวนี้เขามีไหมสวัสดีครับสวัสดีเดี๋ยวนี้เขามีบดไหมอะไหม ไม่หมายถึงเขาเมื่อก่อนเขาพูดผ่านอะไรอะผ่านกระชอนอะ
พูดเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ต้ม
เออ
ปั่น
ต้มเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปั่นเลย
โอ้เดี๋ยวนี้เขาปั่นเลยนะเมื่อก่อนก็ต้องพูดแล้วก็ผ่านผ่านตะแกรงเล็กๆอ่ะ
ก็ช้อน
เออกระชอนกระชอน
โบราณ
เดี๋ยวนี้ปั่น
เพื่อนั่นแหละนั่นแหละคือเด็กจะไม่ก้างไงเพราะว่ามันแบบมันละเอียดมากเลย ใช่ใช่เมื่อก่อนเพราะว่าเพราะว่าอย่างอย่างผักตำลึงอ่ะถึงเราต้มยังไงนะมันก็จะเป็นกากใยใช่ไหมพอเด็กมันกินแล้วมันจะก้างเพราะฉะนั้นเราต้องพูดถ้ามันผ่านผ่านกระชอนเล็กๆอะตาเล็กๆได้อ่ะก็คือแสดงว่าเด็กไม่ก้างแล้ว ช่วงที่ให้เขากินแรกๆอ่ะโอ้กว่าจะได้ กว่าจะได้นี่นะทำกันนะ นี่พอโตมาเสร็จมันเถียงเราฉอดฉอดไง
แล้วก็ไม่กินด้วย
แล้วก็ไม่กินด้วย
เรื่องมากได้กินแต่ไก่ทอดหมูทอดไก่ทอด
เออกินกินแต่พวกนี้ไงพวกชาบูหมาล่าเนาะเด็กรุ่นใหม่อ่ะ กินข้าวแกงไม่เป็นนี่ลูกก็กินข้าวแกงไม่เป็น
นี่ลูกต้องกินเป็นนะลูกต้องกินแกงขี้เหล็กกินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถั่ว
อ่า
ปลาคงปลาเค็ม
นี่กินไม่เป็นแกงขี้เหล็กปลาเค็มนี่กินไม่เป็น
ที่แหละไม่เก่ง
กินแกงเพราะเขาเหมือนปัตตานีมันจะมีแกงแขกเยอะอะ
อ๋อแกง
ข้าวแกงไก่
อ่าอ่า
เขาฝึกเขากิน
แกงเหมือนไก่กอและอะไรเงี้ยนะ
ใช่
โอ
เฮ้ย้
ย
ทำเป็นกระโดด
ฟิตฟิตฟิต
พี่กุ้งอ่ะนอนน้อย นอนบางที ตีหนึ่งตีสองแบบแล้วเขาไม่ไม่ทิ้งเลยนะคะเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
คือถ้าเกิดเขาไม่วางมือถือโอกาสที่เขาจะหลับยากแล้วเขาก็ตื่นเร็วคนตื่นง่าย
อืม
เขาก็หัวถึงหมอนปุ๊บหนึ่งสองสามหลับเลย
อืมอืมหลับง่าย
เราหลับง่ายตื่นยาก <laughs> ไอเนี้ยหลับยาก
เกมแล้วโอ้